วันนี้เราอยู่กันที่อาณาจักรของปลากั้งนะครับ มีหลายคนสงสัยว่าผมเอาอะไรให้เขากิน ในคลิปนั้นคืออกไก่นะครับ และนี่เป็นปลาธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงในบ่อแต่อย่างใด เอาล่ะหวังว่าวันนี้คงจะไม่ตีกันนะครับ
ใครจะกล้าล่ะพี่เบียร์ วันนี้พี่ใหญ่อยู่ด้วย ใครห้าวก็โดนแหละ
ดีมากครับ ไหนทดสอบดิวันนี้ใครจะอยู่นิ่งได้บ้าง พร้อมนะหนึ่ง สอง สาม โอเค เริ่มได้ อย่าเพิ่งขยับนะครับ คอยก่อนนะ เอาเรื่องทุกคน เนี่ยก็น่ารักแบบเนี้ย จะให้เลิกกินได้ยังไง ไม่รู้ใครโดนแก๊งนี้ตกไปมั่งแล้ว
ต้องมีมั่งแหละพี่เบียร์ มาดูพวกเราบ่อยๆเนี่ย ต้องมีเลิกกินปลากันมั่งแหละ
ก็ไม่แน่นะ เนื้อปลามีประโยชน์และอร่อยนะ อย่าลืม แต่ถ้าทรงสวยสีสวยแบบเนี้ยเขานิยมเลี้ยงในตู้นะ จะบอกให้
ใส่ตู้เหรอพี่เบียร์ เราไม่ไปหรอก ไม่มีใครคุมอาณาจักรที่นี่ ที่นี่ต้องมีคนคุม
ดีแล้วครับ ฝากดูแลที่นี่ด้วยนะ ของกินหมดแล้ว พี่เบียร์ต้องกลับบ้านแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่นะ